โดยทางชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ได้จัดพิธีมอบรางวัลให้กับหน่วยงานทางการศึกษา ส่งเสริมศีลธรรมยอดเยี่ยม และรางวัลคุณภาพฟื้นฟูศีลธรรมโลก V-Star Quality Awards ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา ณ สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายสันติรุ่งสุขพลากร ประธานชมรมพุทธศาสตร์สากล ในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เป็นผู้แทนกล่าวรายงาน และได้รับความเมตตาจากพระครูสมุธานินทร์ ปุญญานันโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานในการมอบรางวัลโล่เกียรติยศ เกียรติบัตร พร้อมทุนสนับสนุนเพื่อการพัฒนาศีลธรรม ตามประเภทรางวัล สี่ ประเภท ประกอบด้วย หนึ่ง หน่วยงานทางการศึกษาส่งเสริมศีลธรรมยอดเยี่ยม สอง สถานศึกษาต้นแบบศีลธรรมดีเด่น สาม ห้องเรียนต้นแบบศีลธรรมดีเด่น และ สี่ ผู้บริหารและครูต้นแบบผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก สำหรับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก หรือ V-Star ดาวแห่งความดี เพื่อสร้างผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรม เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา โดยผ่านบทฝึกในกิจวัตรประจำวันอย่างต่อเนื่องจนเป็นนิสัย ควบคู่กับการทำกิจกรรมสร้างสรรค์ และการเรียนรู้เรื่องพระรัตนตรัย โดยความร่วมมือของสถาบันหลักในสังคมไทย คือบ้าน วัด โรงเรียน เพื่อปลูกฝังศีลธรรมลงสู่เยาวชนต้นแบบ ขยายผลสู่เพื่อนเยาวชน คนรอบข้างสังคมไทย และสังคมโลกต่อไป เพื่อเป็นการยกย่องให้กำลังใจแก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษาที่ทุ่มเท ตั้งใจสร้างเยาวชนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม สร้างเครือข่ายบ้าน วัด โรงเรียน จนเกิดผลที่เป็นรูปธรรมชัดเจนครับ
จากการที่โรงเรียนนะครับได้เข้าร่วมโครงการนะครับก็ทำให้นักเรียนนะครับจากเดิมที่นักเรียนก็อาจจะในเรื่องของระเบียบวินัยนะไม่ว่าจะเป็นการจัดระเบียบการวางรองเท้านะครับการทำความเคารพปฏิสันถานคุณครูนะครับในเรื่องของการสวดมนต์นะธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะครับก็พอเข้าร่วมโครงการได้เป็นห้องเรียนต้นแบบในเรื่องของห้องเรียนต้นแบบคุณธรรมนะครับก็ทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมนะครับก็คือในการเรียนที่ดีขึ้น รู้จักระเบียบต่างๆทำให้ผู้ปกครองนะครับก็ได้เห็นพฤติกรรมต่างๆของนักเรียนที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นที่บ้านแล้วก็การเรียนที่โรงเรียนนะครับซึ่งทำให้การเรียนดีขึ้นแล้วก็นักเรียนก็มีความสุขในการเรียนขึ้นเพราะว่าจากเดิมนักเรียนเราก็อาจจะมุ่งเน้นไปที่ความเก่งอย่างเดียวทีนี้นะครับเราเราได้ เน้นที่จิตใจพัฒนากันที่จิตใจทำให้นักเรียนเกิดพลังเกิดเป้าหมายในชีวิตขึ้นก็มีนักเรียนหลายๆคนตั้งแต่เข้าร่วมโครงการมาก็ทำให้เขาได้ปรับเปลี่ยน การคิดขึ้นมานะแล้วก็ได้ได้มาเป็นผู้นำในการทำความดีต่างๆของโรงเรียนนะครับก็จากการเข้าร่วมโครงการในหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ได้นักเรียนที่เป็นคนดีแล้วก็เป็นคนเก่งทำให้ผลการเรียนแล้วก็ได้ช่วยเหลือโรงเรียนแล้วก็สังคมนะครับที่อยู่ที่วัดอยู่ที่บ้านนะครับได้ได้เป็นอย่างดี
ในวันนี้ก็มารับรางวัล ห้องเรียนต้นแบบและก็คุณครูต้นแบบนะคะ มาได้รับสองรางวัลเลย ก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ว่า เป็นรางวัลอันทรงคุณค่า แล้วก็เป็นความรู้สึกทางจิตใจที่สำคัญมากว่า เอ่อ รางวัลตรงจุดนี้เราทำอะไรมาบ้างนะคะ ก็ที่ผ่านมาก็ทุ่มเทเกี่ยวกับการ สอนศีลธรรมให้กับนักเรียนนะคะ ตั้งแต่เริ่มเข้าในโครงการ V-Star ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมานะคะ ก็ปฏิบัติต่อเนื่องมาตลอด การทำอะไรที่ต่อเนื่องนะคะ สม่ำเสมอ มันจะเป็นการสร้างรากฐานหรือเป็นการสร้างหลักฐานในการที่ ให้เราเนี่ย มีความเข้มแข็งหรือความมั่นคงที่จะสร้างศีลธรรมให้กับนักเรียนง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ เด็กที่ได้รับการฝึกปีเดียว สอง ปีเนี่ยยังไม่รู้ผล อย่างน้อยต้อง สาม ปี สี่ ปีขึ้นไป พอ เอ่อ ระยะเวลาตรงนี้ต่อเนื่องขึ้นมาแล้วนะคะ ถึง สี่ ปีถึง สิบ ปี ก็จะทำให้เราเนี่ย เอ่อ ง่ายขึ้นในการที่จะถ่ายทอดศีลธรรมความดีงามให้กับนักเรียนนะคะ ว่าเราควรทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานนะคะ ทีมงานของทาง เอ่อ ชมรมพุทธศาสตร์สากล และก็วัดพระธรรมกายที่มอบโครงการดีๆ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ให้เรา เอ่อ มีแรงผลักดันที่จะต่อสู้กันต่อไปค่ะ
ก็กราบขอบพระคุณนะคะในโครงการนี้ที่ได้เอาโครงการดีๆนะคะ ให้ทางโรงเรียนไปได้ดำเนินการตามโครงการที่ทาง ชมรมพุทธศาสตร์สากลได้สนับสนุนเราเราขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะวันนี้ทั้งดีใจทั้งปลาบปลื้มทั้งปิติในรางวัลที่เราได้นะคะซึ่งเราก็ให้ความสำคัญให้ความ ตระหนักในในการที่เราจะสร้างเด็กนะคะให้มีความเคารพมีวินัยมีอดทนต่างๆสิ่งเหล่านี้นะคะซึ่งทางโรงเรียนได้ทำมานานเลยทีเดียวทีนี้ผลมันเกิดนะคะผลมันเกิดทั้งตัวครูตัวผู้บริหารเองแล้วก็ตัวเด็กเองนะคะ ซึ่งเราไม่คาดคิดและไม่คาดฝันว่า ความเป็นระเบียบความมีวินัยความสะอาดนะคะตอนนี้ผู้ปกครองชื่นชมโรงเรียนมากเลยตั้งแต่เข้ามานะคะตั้งแต่เรื่องการไหว้ของเด็กนะคะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เรื่องความสะอาดความเป็นระเบียบวินัยของเด็กๆของลูกๆเขาเมื่อไปถึงที่บ้านนะคะลูกจะเปลี่ยนพฤติกรรมในส่วนของช่วงตอนเย็นนะคะของวันศุกร์นะคะเราจะเพิ่ม หลักสูตรที่เกี่ยวกับคุณธรรมเข้าไปจัดเป็นตารางให้ครูอบรมเวียนกันไปเลยนะคะเราลงถึงขนาดนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ห้องน้ำห้องส้วมการเดินแถวการอะไรต่างๆเนี่ยค่ะมันมันเกิดกับเด็กแต่มันต้องทำต่อเนื่องนะคะเราทำวันเดียวไม่ได้ผลหรอกค่ะเราต้องทำอย่างน้อยเนี่ยค่ะ ยี่สิบครั้งขึ้นไปพอเกิดผลตรงนี้ปั๊บ เราไม่เหนื่อยแล้วค่ะนะคะเด็กเขาจะทำงานเป็นระบบเป็นระเบียบนะคะแล้วก็เช้ามาเนี่ยค่ะไม่ต้องบอกเลยค่ะ บริเวณไหนที่เขารับผิดชอบนะคะ จะเตรียมตัวของเขาไม่มีครูต้องไปบอกไปสอนเด็กแล้วนะคะ ตอนนี้คือลงทำเอง